สวัสดีคุณลูกค้าผู้ไฮโซโก้เก๋ทั้งหลายนะจ๊ะวันนี้คุณแม่ค้าขออนุญาตแนะนำพิกัดร้านสำหรับใครที่ยังไม่เคยมาร้านส้มตำหอนากาของเรานะจ๊ะ
พิกัด
ร้านของเราอยู่ใจกลางเมืองเบตงเลยนี่นะคะ เห็นป้ายโลโก้สีเขียวๆนี่ไหมแวบๆข้ามทางมาจากตู้ไปรษณีย์ที่ใหญ่ที่สุดจุดเช็คอินนะคะ แล้วก็จะเจอเลยนะคะ ร้านเราอยู่โซนด้านหลังจอ แอล อี ดี วงเวียนหอนาฬิกาเลยจ้าซึ่งมีของให้ลูกค้ารับประทานเพียบเลยเริ่มต้นที่ส้มตำแซ่บๆหลากหลายเมนูทั้งตำตามกระแสและตำตาม
จ้า
original นะจ๊ะมีผลไม้ตามฤดูกาลนะคะโดยเฉพาะทุเรียนมีตลอดเลยและฉันก็ได้เพิ่มเมนูให้หลากหลายขึ้นนะคะ ทั้งต้มยำแบบต่างๆ มีก๋วยจั๊บด้วยนะคะ แล้วก็สมูทตี้จ้าเราจัดร้านเป็น
เรา
สอง โซนนะคะ ทั้งโซนอาหารแล้วก็มีโซนบาร์น้ำนะคะ มีเบียร์บริการด้วยนะเธอมาดื่มมา drink มามีเครื่องดื่มต่างๆ ทั้งชากาแฟน้ำโซดาด้วยนะจ๊ะ และที่สำคัญร้านเรามีบริการส่งฟรีถึงบ้านสั่งอะไรก็ส่งฟรีจ้าหนู ร้านเปิดสี่โมงถึงห้าทุ่มทุกวันนะจ๊ะ อย่าลืมแวะมาต่อปากต่อคำกับแม่ค้านะจ๊ะ